กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ตอนนี้เจ้คำสามตัวเต็งกะได้เดินทางลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะ ตอนนี้เจ้คำกะอยู่นี่ล่ะค่ะ อยู่แถวบริเวณรอบบ้านของคุณตาเคนแล้ว คุณตาเคนก็นั่งถ่าเฮาอยู่นำกันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นำกันนี่แหละเนาะ แต่ว่าตอนเพิ่นสิฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณตาเคนก่อนเพิ่นสิฝันนี่เพิ่นก็ได้เอาเป็ดไปปล่อยไว้นาเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปปล่อยไว้นาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น เพิ่นก็มานอนเฝ้าเป็ดเพิ่น ยามมื้อแลงมาเพิ่นก็มานอนฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้มานอนฝัน เพิ่นฝันว่าเป็ดเพิ่นกินปลาอยู่ในสระเนาะค่ะ กินปลาอยู่ในสระ เป็ดแม่ก็กินปลาค่อใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเป็ดแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ เพิ่นลูกหลาย เป็ดลูกหลายโตเพิ่นว่า เป็ดน้อยก็กินปลาน้อยเนาะค่ะ เพิ่นว่าเป็ดแม่ลูก แม่มันเนาะค่ะ ลูกมันกินปลาน้อย แม่มันกินปลาใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ แม่เป็ดก็กินปลาใหญ่ แต่ว่ากินปลาค่อใหญ่เพิ่นก็กลืนบ่ลงเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นกลืนบ่ลงค่ะ มันตัวใหญ่แฮงเพิ่นว่า ก็เหลือไว้แต่เคิ่งโตเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เหลือไว้แต่เคิ่งโต แต่ว่าคุณตาเคนนั่น เพิ่นกะสิแปลความฝันเพิ่นให้แนวทางแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิให้แนวทางตัวเด็ดตัวดีเฮาแนวใด ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาเคนพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตา
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้เจ้าที่ ให้ที่นาเพิ่นอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาเคนนี่สิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะ คุณตาเคนค่ะ
เดี๋ยว ฝันไปจั่งใดว่านี่ อัน เพราะว่าไปเห็นอันนี้ เฮียนซานเพิ่นน่ะ มันนั่นปลวก มีแต่ปลวกกิน จับหม่องใดก็ผุพังเบิดอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ก็น่าว่า ได้ขนแป้นขนอันนั้นลงไป ตะปูค้อนลงไป ก็บอกเพิ่นว่าผู้ข้าสิเฮ็ดให้ใหม่เด้อว่า เออ มันทรุดโทรมเบิดอ่ะ เพพังเบิดอ่ะว่า
ค่ะ
เออ แต่สิตื่นสิท้วงได้ว่า บาดก็ได้เฮ็ด บาดนี้ม้างออก ม้างออกได้เฮ็ด เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่บาดนี้ ก็เลยเอาอันม้วนอันธูปเทียนดอกไม้ไปสักการะบูชาเพิ่นคือเก่า
ค่ะ
เออ ยามมื้อแลง เชิญเพิ่นมาอยู่คือเก่าหม่องเก่า บ่ให้ไปไสหรอกว่า
ค่ะ
บาดก็ขนเป็ดลงไปเด้บาดนี้ เป็ดอยู่เฮียนนี่ เทิงแม่เทิงลูกมันขนไปอยู่สา
ค่ะ
อาศัยว่าให้มันกินผักบุ้งผักหยังไปหอยไปนะ
ค่ะ
บาดทางยายว่า เจ้าไปนอนเฝ้าเด้อ ไปนอนเฝ้าเด้อ ย้านหมากิน มันว่าย้านหมากินลูกมัน
ไปนอนเฝ้าเป็ดบ่คุณตา
เออ ไปนอนเฝ้า
ค่ะ ค่ะ
เออ ว่าสินอนเฝ้าดอกว่า ก็เลยไปนอน นอนน่ะ มาฝันประมาณหิเมียขึ้นมาตี 1นี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเป็ดม่วนน่ะไปกินปลาซะแล้วว่า อันม่วนเอาไปปล่อย เทิงลูกเทิงแม่พากันกินปลา กินจับจับจับหัว มันยังดอกแนวนี่ว่ามันสิมากินแนวนี่
กินปลาอยู่ไสคุณตา
กินปลาอยู่สา
โอ้ ไปกินปลาอยู่ในสาเนาะ
ก็นั่งเบิ่งมันกินห้วย บาดนี้ แม่มัน บาดนี้แม่มันคาบอยู่อยู่อันปลาค่อนั่น แต่ว่าหางมันออกพ้นปากมันนะแต่ว่าหัวมัน
ค่ะ
มันคาบแต่หัว
เพิ่นบ่ทันได้กลืน
แต่ว่ามันบ่ทันได้ เนาะ อันกินอันเบิดน่ะนะ
ค่ะ
มันเข้าไปเบิด
ค่ะ แต่ครึ่งหัว
ประมาณครึ่งโตนี่ล่ะ
ค่ะ
คาบอยู่รู้อยู่ โอ้ย บ่ยังดอกปลานี่ นั่งจ่มอยู่ผู้เดียว ในความฝันน่ะ
ค่ะ
เอาไปไว้เฮียนบ่ ว่ามันคือกินคักแต่ว่านี่ว่า
ค่ะ
มาเลยเมีย
ค่ะ
เมีย โอ้ย ฝันตัวนี้ว่า
ฝันว่าเป็ดกินปลาเบิด
เออ ฝันตัวนี่ว่า
ปลากับปลาในสาเจ้าของเลี้ยงไว้
เออ
ค่ะ
แต่ว่ามีเป็ดแม่เนาะ เป็ดแม่ตัวหนึ่งนั่นเพิ่นคาบปลาค่อใหญ่ บ่ค่ะคุณตาแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้กลืนกิน
เออ
แต่ว่าเหลือแต่ส่วนหางที่พ้นปากออกมา
มันกินเข้าไปครึ่งโตละ
ค่ะ กินทั้งหัวเนาะ
เออ
บาดนี้ก่อนสิฝันนั่น ก่อนสินอนหรือหยัง คุณตาได้ไปนอนอยู่นาเนาะ นอนอยู่เถียงนา ได้อธิษฐานขอพร
ก่อนสินอนก็บูชาอย่างดีเลย เอาดอกไม้บูชาอย่างดีซะก่อนเลยจังนอน
ค่ะ
เออ เก็บดอกไม้บูชาทั้งหัวนั่น
ค่ะ
มันว่านอนโลด บอกเพิ่น เออ จังไดก็มาบอกผู้ข้าในความฝันเด้อว่า
อืม
นี่ล่ะ ฝันจังซี่ล่ะ
ค่ะ เพิ่นก็ได้มาบอกเป็นปริศนาเลยเนาะ
เออ เออ
ฝันว่าเป็ด
นี่ล่ะ
กินปลา
เออ
แต่ว่าเป็ดนี่ก็เป็ดสำคัญ คาบหัว
เออ
ทั้งหางยัง
ยังเครื่องโตออกไปอะ ค่ะ อีเด้อยู่
ค่ะ
บาดนี้ถ้าให้คุณตาตีตัวเลขจากความฝันนี่ คุณตาสิตีตัวใดคะ
เดี๋ยวก็สิว่า 89 นี่นะ
สามตัวเด้คุณตา
อันสามตัวเอาห้าที่ใส่
เพราะว่าเหลือหัวเนาะ
เออ
มันกินหัวเข้าไป
เอาห้า เนาะ เอาห้าที่ใส่ เอา 589 ติ
คุณตานี่ว่ามันคาบหัวก็เลยจะเอาห้าเข้าเนาะ
เออ
เอาห้าเข้าก็คือ 589 จังซี่บ่ค่ะ
เออ เออ
บาดนี้สองโตคุณตานี่สิมา
สองโตก็กันไว้แน่ อัน 88 น่ะ
ค่ะ
เออ
88 นี่ความหมายนี่ ปลานี่ก็แปดจังซี่บ่ค่ะ
เออ เป็ดก็แปด
ค่ะ เป็ดก็แปด ปลาก็แปดเนาะ
เออ
ค่ะ
89 คือว่าเทียมันขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
นี่ล่ะ
กินเพิ่นก็กินตัวใหญ่แฮงเนาะคุณตาเนาะ เพิ่นก็เลยกลืนบ่ลงเนาะ
เออ
จุรูอยู่เนาะ
เออ
ค่ะ
คือเพิ่นอยากให้เห็นบ่ เพิ่นอยากให้เบิ่งบ่แนวนี้เพิ่นอยากให้
ค่ะ พอในความฝัน
เนาะ
ค่ะ เพิ่น
เห็นแล้วนั่น คุณตาก็ได้นั่งสังเกตเบิ่ง
เออ เออ มานั่งเบิ่ง
ก็เลยจับใจความตัวนั้นมา
เออ
ตีเป็นเลขจังซี่บ่คุณตา
นั่นน่ะ
ค่ะ ก็จับใจความตัวนั้นมาตีเป็นเลขเนาะ
เออ
ค่ะ ความฝันของคุณตานี่มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็ฝันเท่านี้แหละ ก็ให้เมีย นั่งว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบ่ปากเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ มานั่งคิดว่า เพิ่นให้เลข เพิ่นให้เป็นอันนี้บ่ เป็นปัญหาบ่ว่า
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นมาให้เป็นปริศนาให้เฮาแปลเอาเนาะ
ก็บอกเพิ่นให้มาเข้าความฝันเด้อ ก็บอกจังซี่นะ
ค่ะ ก่อนสินอนเนาะ
เออ ก่อนสินอน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ให้มาเข้าความฝัน
เออ
ให้โชคผู้ขาแน่ ได้อธิษฐานไปจังซี่บ่ค่ะคุณตา
กันจั่งใด อันเฮียนใหม่ว่ะ
ค่ะ
เออ ให้มันโด่งมันดังเบิ่งก็ได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เว้าจังซี่ล่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณตาหลายๆเนาะค่ะ เนาะ ที่มาให้แนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเฮาเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณตาค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเป็ดเพิ่นกินปลาเนาะค่ะ ฝันว่าเป็ดเพิ่นกินปลา กินปลาเบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นก็ 589 เนาะค่ะ 589 89 88 16 กุมภา 2567 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ